ส่วนที่เกาะพยามแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดระนองนะคะพบนายทุนบุกรุกพื้นที่อนุรักษ์เพื่อสร้างรีสอร์ทกว่า สามสิบ ไร่ค่ะพันเอกอุทิศอนันตนานนท์รองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีประสานฝ่ายปกครองอำเภอเมืองระนองเจ้าหน้าที่ป่าไม้นำกำลังลงเรือเร็วเข้าตรวจสอบพื้นที่เกาะพยามหลังได้รับร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการบุกรุกพื้นที่อนุรักษ์ก่อสร้างรีสอร์ทจากการตรวจสอบพบมีการบุกรุกพื้นที่ สาม แปลงรวมเนื้อที่เกือบ สามสิบ ไร่มีการก่อสร้างรีสอร์ทแล้ว แปด หลังและเตรียมก่อสร้างอีกจำนวนหนึ่งสามารถควบคุมตัวผู้ดูแลการก่อสร้างได้หนึ่งคนทราบชื่อคือนายธนกฤษสายสุขชาวอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองจึงนำตัวไปสอบสวนที่ป่าไม้ระนองเพื่อหาตัวผู้ครอบครองบุกรุกพื้นที่มาดำเนินคดีเกาะพยามเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังและสำคัญของจังหวัดระนองในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติเดินทางไปท่องเที่ยวจำนวนมากโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ชื่นชอบธรรมชาติและความสงบทำให้กลุ่มนายทุนหรือผู้มีอิทธิพลเข้าไปบุกรุกพื้นที่เพิ่มเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตรวจสอบเป็นระยะเพื่อไม่ให้มีการบุกพื้นที่ป่าจนได้รับความเสียหายค่ะ